สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาแนะนำเลย รถคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ เป็น Double Cab Prerunner นะคะโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้นะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีขาวในราคาเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สภาพสวยๆเลย เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆ เดี๋ยวมาดูออปชั่นกันเลยนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ เป็นตัว E Plus นะคะ ออปชั่นก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ลูกค้าเรียบร้อยกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ นี่ คันนี้นะคะจุดเด่นเลยได้ซุ้มล้อมาด้วยนะคะ ซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูดุนะคะ แล้วก็สวยมากขึ้นนะคะ คันนี้มาพร้อม แม็กอัลลอยนะคะ แม็กอัลลอยก็จะเป็นแม็กลายเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ยางคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็แม็กขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ สภาพสวยๆ โครงสร้างรถต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงาน บันไดข้างเนี่ยสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สีสวยสีเดิมจากโรงงานแน่นอน โลโก้ต่างๆของรถคันนี้มาครบหมดนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ต่างๆของรถคันนี้นะคะ ตามกระจกมาครบหมดนะคะ นี่ กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจเป็นรีโมทนะคะ สำหรับด้านในนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้ปกติเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคันนี้จุดเด่นเลยลูกค้าได้เบาะหนังสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เบาะหนังแน่นๆตึงๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ นี่ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลนะคะ แอร์แบบอนาล็อก หน้าจอทัชสกรีนจอเดิมแท้โรงงาน ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ต่างๆได้หมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้องถอยด้วย นี่ ภายในสวยๆเดิมๆรถไม่ช้ำเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้าหมดนะคะ หัวน็อต ขอบประตูนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ รอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้รถเดิมแน่นอน มาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้การันตีเลยลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบาะหนังสวยๆนะคะไม่มีช้ำ นี่ เป็นรถกระบะสี่ประตูที่น่าใช้นะคะราคาเพียงแค่หกแสนเก้าหมื่น เอ่อ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะมีโลบาร์ด้านหลังมาด้วย สติ๊กเกอร์ต่างๆมาครบนะคะซุ้มล้อเห็นชัดเจนนะคะสภาพสวยกิ๊บแน่นอนโลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ นี่มาพร้อมกล้องถอยด้วย โลโก้ต่างๆของรถคันนี้มาครบหมดนะคะสีสวยสีเดิมโรงงาน กระบะไลเนอร์นะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะอาจจะมีฝุ่นมี ต้องทำความสะอาดบ้างอันนี้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดรถให้สวยกิ๊บก่อนรับรถแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีการดูแลทำความสะอาดเก็บรายละเอียดรถต่างๆให้นะคะให้สวยที่สุดก่อนที่ลูกค้าจะรับรถอยู่แล้วนะคะมั่นใจได้เลยว่ารถของเรานะคะคุณภาพแน่นอนนะคะ นี่ รถสวยประวัติดีนะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะแล้วก็ประวัติดีทุกคันแหล่งที่มาชัดเจนนะคะของเรา เช็คแหล่งที่มาได้หมดนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะโครงสร้างเดิมบอดี้รถเดิมแน่นอนทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่ คอนโซลรถต่างๆนะคะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ คันนี้ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลนะคะเดิมๆจากโรงงานเลย นะคะสภาพรถก็อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะเครื่องสวยเครื่องเดิมนะคะแห้งๆแบบนี้นะคะไม่มีเยิ้มน็อตไม่มีแกะนะคะ เมคอาร์ต รอยมาร์คสีแต้มสีโรงงานมาครบหมดนะคะคานหน้าเดิมตรง นี่ มีระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะเครื่องเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลย ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะนะคะตาปั๊มโตต้ามาครบนะคะแผ่นกันความร้อนมาครบเห็นชัดเจนแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ตัวหนังสือยังชัดเจนอยู่เลยนะคะสภาพใหม่มากๆรอยเมคอาร์ตมาครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลย เพจรถอยู่ครบนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ นี่สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ เครื่องสวยๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีแน่นอนนะคะ มาดูรถถูกใจแน่นอนนะคะ มาดูรถจริงได้ มาลองขับก่อนได้นะคะ ใครอยากมาสแกนรถจริงด้วยตัวเองนะคะ แวะเข้ามาได้เลยหรือโทรสอบถามนุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากดูรูปรถเพิ่มเติม รายละเอียดรถต่างๆนะคะ หรือว่า อยากสอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ การจัดไฟแนนซ์หรือเอกสารที่ต้องใช้ในการออกรถนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ รถคันนี้นะคะ สนใจยังไงก็จับจองออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ สภาพสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ